ดินสอเขียนคิ้วกันน้ำที่ฮิตที่สุดในปีนี้ ขายฮิตในญี่ปุ่นและเกาหลี มี ห้า สีสำหรับการแต่งหน้าประจำวัน การออกแบบสองหัว ด้านหนึ่งเป็นไส้ปากกาหัวสามเหลี่ยมแบบนี้ ไม่ต้องปอก หมุนออกมาแล้ววาดตรงๆ เส้นสายราบรื่นและลื่นไหล ไม่จับตัวเป็นก้อนเลย ระบายสีได้ดีไม่ว่าจะวาดยังไงก็ไม่ขาด วาดเสร็จแล้วใช้ปลายอีกด้านหวีให้มันหน่อย คิ้วที่เป็นเส้นชัดเจนก็เขียนเสร็จแล้ว ดูเป็นธรรมชาติและเข้ากันได้ดี ที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่อไม่หลุดง่าย มือใหม่ก็สามารถควบคุมได้อย่างง่ายดาย มีทั้งหมด ห้า สีแต่ละสีนั้นดูดีมาก ตอบโจทย์ทุกสไตล์การแต่งหน้าที่ต้องการในชีวิตประจำวัน ซื้อไป ห้า แท่งใช้ได้นาน ที่สำคัญคือคุ้มค่ามาก เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ซื้อซื้อได้นะใช้ดีจริงๆ
หวังว่าดินสอเขียนคิ้วนี้จะไม่มีวันหมดสต็อก ทุกครั้งที่ฉันวาดคิ้วจะมีเพื่อนสาวถามฉันเสมอ สักคิ้วที่ไหน สาวๆทุกคน คิ้วของฉันไม่ได้สักแต่เขียนเอา นี่คือดินสอเขียนคิ้วกันน้ำแท่งเล็กนี้ สามารถวาดเส้นคิ้วที่คมชัดและเป็นธรรมชาติได้ สามารถเขียนคิ้วให้ดูมีความฟุ้งเหมือนหมอกได้ การออกแบบสองหัว ไส้ปากกาเล็กมาก วาดแล้วเรียบเนียนไม่เป็นก้อน เขียนคิ้วแบบธรรมชาติที่เป็นเส้นๆนั้นง่ายมาก เพียงแค่ขีดเบาๆแบบนี้ เขียนคิ้วออกมาให้ดูเป็นเส้นๆ ชัดเจน ใช้ปลายอีกด้านหนึ่งทาทับขึ้นไป คิ้วเป็นเส้นๆดูเป็นธรรมชาติมาก และยังคงรูปได้ดีมาก สามารถกันน้ำกันเหงื่อและไม่เลอะเลือน มือใหม่ก็สามารถเริ่มต้นได้อย่างง่ายดาย เปลือกนอกสีทองหรูหรามีระดับและยาวเรียว ใส่ในกระเป๋าพกพาสะดวก แต่งหน้าได้ทุกที่ทุกเวลา มีทั้งหมด ห้า สีแต่ละสีก็สวยมาก ตอบสนองทุกสไตล์การแต่งหน้าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ฉันอยากได้สีทั้งหมด สามารถใช้ได้นานและคุ้มค่ามาก สินค้าใหม่เพิ่งเข้ามายังมีสต็อกอยู่ เพื่อนๆที่ต้องการรีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อเลย